แม่สื่อกับแม่ชักพูดสิ
แม่สื่อกับแม่ชัก
สถานการณ์ไหนน่าเป็นห่วงกว่ากัน
แม่สื่อกับแม่ชักแม่ชักก็น่าห่วงรีบส่งโรงพยาบาลเลย
ผมหน้าม้าพูดสิ
ผมหน้าม้า
ใครตัดได้ระหว่างคนมีหน้ากับคนมีม้า
คนมีหน้ากับคนมีม้า ผมหน้าม้า
ใครตัดได้
ใครก็ตัดได้ทั้งนั้นแหละ ก็ผมหน้าม้าก็คือทรงผมหน้าม้า
คนมีหน้าก็ตัดได้
ก็ได้หมดใครก็ตัดได้
คนมีม้าก็ตัดได้
ใช่ครับ
คุณมีอะไร
ผม
กดดันไหมหวั่นไหวอะไรไหม
ก็หวั่นนะคะยืนข้างพี่โรเบิร์ตก็หวั่นอยู่หวั่นหวั่นกลัว
รูปร่าง
หน้าตาเนี่ย
พูดขนาดนี้ไม่ต้องไหว้กูแล้ว
คือเราตามผลงานเขาไง เวลาเขาเล่นออกรายการหรืออะไรเงี้ยพี่เขาจะหัวเร็วมากเป็นคนแบบว่าตอดมุกอะไรได้ตลอดเวลา
เพื่อให้เยอะๆเพื่อจะดึงเวลาใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่
คิดว่าได้เท่าไหร่
เอาจริงใช่ป่ะห้า
กลัวไหม
กลัว
หกกลัวไหม
หกกลัว
กลัวได้อีก
อุ้ยสองหนูก็กลัวแล้วนะ
กลัวไปเรื่อย
ๆเจ็ด
กลัวไหม
แปด ยี่สิบแล้วพี่ได้ยี่สิบ
ปริศนาฟ้าแลบมาแล้วครับรายการสุดมันที่เพียงตอบคำถามให้ถูกติดกันสิบข้อก็รับไปเลย หนึ่งแสน บาทจาก เอ ไอ เอส พร้อมลุ้นรับรถยนต์ Toyota เอ ที รุ่น S เกียร์อัตโนมัติมูลค่า หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ กลับมาสนุกสนานฮาเฮไปกับทีมแชมป์ตลกสายเบลอเกรด A และทีมสามสาวสวยสุดเก่งกันต่อโดยจากเมื่อวานนี้ที่คุณบอลพ่ายแพ้ให้กับคุณก้องในเกมแรกทำให้ทีมผู้ท้าชิงมีคะแนนขึ้นนำไปก่อนและในเกมต่อมาคุณจอยยังโชว์ฟอร์มเทพตอบดีเอาชนะคุณไอซ์ไปได้อีกทำให้ทีมมีคะแนนทิ้งห่างไปเป็นสองต่อศูนย์ ในวันนี้คุณโรเบิร์ตจะสามารถตีไข่แตกเพื่อต่อลมหายใจให้กับทีมแชมป์ได้หรือไม่มาลุ้นกัน
อ่ะทางนี้กลายจะเป็นว่าที่แชมป์ใหม่ไปเก็บตัวผู้มีคะแนนน้อยเล่นก่อน
อ๋อเหรอคะ
ฝ่ายไล่ถ้าไล่ทันเป็นแชมป์ใหม่
อ๋อ
ฝ่ายหนีหนีไปให้เร็ว ปกติเคยหนีอะไรบ้างไหม หรือว่าส่วนใหญ่วิ่งเข้าหา
สภาพนี้จะหนีอะไร นอกจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เป็นคนเดียวนะที่ก่อเหตุแล้วปล่อยให้ลอยนวลอยู่นานมาก
ผมขาวสะอาดแล้วจริง ไปรอพี่ไปรอพี่
ไปรอก่อน
ได้
พี่เล่นก่อน
ไปรอพี่ไปเดี๋ยวเชื่อเชื่อพี่ไปรอพี่
ขนาดนี้ยังอึดๆเลยเหรอ
ครับผมสภาพผมไม่มีสิทธิ์เลือกนะ
เราจะเป็นแชมป์ต่อไปไล่หนึ่งไล่ไล่สองแล้วก็ไล่สาม
ได้
แต่ต้องชนะหนีไปไกลๆก่อน
ถูกต้อง
เอ เอส Next Gen อยากจะพูดอะไรกับใครบ้างไหมครับคุณโรเบิร์ต
ขอกำลังใจจากไอซ์หน่อย
อะไรนะ
ขอกำลังใจจากไอซ์หน่อย
ขอกำลังใจจากไอซ์
อ่า
เหมือนประจานกูอะ
เอาแล้วอยากจะขอจากใครอ่ะ
อ่ะแน่
จอยไหมชื่อคล้ายกันเลยจอยอ่ะ
คล้ายยังไง
ไฟลอยไงกับจอย
เขาช่วยผมโปรโมทเพลงไฟลอยคอยรัก เขาช่วยผมโปรโมทเพลง
ร้องไงอ่ะ
เธอเป็นสาวเป็นดาวสดใสไม่ใช่ดาวมหาลัยแต่เป็นดาวของฉัน
เพลงเขาเหรอเพลงเขาเหรอจริงเหรอ
ใช่ครับ
แล้วนี่แดนเซอร์
เป็นเป็นเพลงที่ก็แต่งในแดนไหนนะตอนนั้น
แต่งในแดนบอล
อย่าไปพูดที่มาสิเอาผลปัจจุบัน
อ๋อ
เอาความในปัจจุบันบางทีอดีตเราก็อย่าไปพูด
บอกเข้าไปปัจจุบันเป็นยังไง
ไม่บอล อยู่วงเดียวกัน
เวลามารายการทีก็ต้องไปประกันตัวมาทีครับ
ไปทำประกัน เออเป็นแชมป์เป็นแชมป์มันจะได้ดูแล
ผมเอาสมองไว้เล่นเกมดีกว่าไม่ใช่แบบไอ้สองคนยังไม่ได้เรื่อง
ถูกต้องถูกต้อง เราอยู่ในหน้าที่ของเรา รักษาหน้าที่ของเราถ้าทุกคนรักษาหน้าที่ทุกอย่างมันก็ไปได้
มันถึงเวลาแล้ว
อะไรนะ
มันถึงเวลาแล้ว
มันถึงเวลานี่นี่ต้องรีบกลับแล้วเราเจ้าที่มันรออยู่ถึงเวลาแล้วเรา
เออถึงเวลานานแล้ว เอ้ามาตั้งจิตสมาธิแล้วดูสิ่งมหัศจรรย์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ปริศนาฟ้าแลบ ไม่เคยเห็นความมั่นใจสูงสุดเพียงนี้ สองนาที
ครับ
จับเลยจับ
จับเวลาครับ
จับเลย สองนาทีจับเวลา รูปแกะสลักพูดสิ
รูปแกะสลัก
คนหรือแกะสลัก
รูปแกะสลัก คนหรือแกะสลัก
อ่าพูดเป็นเว้นสิอ่ะรูปแกะสลัก
รูปแกะสลัก
คน
หรือแกะสลัก
สลัก
คนเป็นคนแกะสลักครับ
รู้จักคนด้วยเหรอ
แกะเขาไม่ได้เป็นช่างแม่แล้วเขาจะมาแกะสลักได้ยังไง
แกะเป็นอะไรอ่ะ
แกะเขาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เลี้ยงลูกด้วยนม
แล้วมันมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยอะไรประเภทอื่นยังไง
ก็มีเลี้ยงลูกด้วยพืชด้วย มีเลี้ยงลูกด้วยพืช
ไปซื้อที่ไหนหรือว่ามีพืชออกมาตรงนม
ไม่รู้ผมกินแต่พืชตั้งแต่เด็ก
แต่รูปแกะสลักคนหรือแกะสลัก
คนหรือแกะสลัก
อ้าว คุณจะคิดอะไรกันคุณตอบไปแล้ว
รูปแกะสลักก็ใช่ไงก็คนเป็นคนแกะสลัก
แล้วคุณคิดอะไรกันตะกี้
ไม่ได้คิดครับ
ทวน
อ่ะนี่ไงถูกแล้วไงคนเป็นคนแกะสลักครับ
อะไร ถูกต้อง เอาไปต่อเลย แม่สี
แม่สี
อ่าแม่สื่อ
แม่สื่อ
แม่ซื้อ
แม่ซื้อ
เอาสามแม่นี้นะ
ครับ
แม่ไหนจับต้องไม่ได้
แม่สีแม่สื่อแม่ซื้อ
อ่าแม่ไหนจับต้องไม่ได้
ถ้าแม่ซื้อก็คือจับต้องไม่ได้แม่ซื้อตอนเด็กๆเราจะเอ๊ะทำไมเด็กร้องจังวะหรือว่าแม่ซื้อไม่ดูแล แม่ซื้อครับ
อีกสองแม่ล่ะ
อีกสองแม่จับได้ครับ
จับทำไมอ่ะ
แม่สี ก็จับได้เพราะต้องเอาสีมาผสม
อ่า
แม่สื่อก็เป็นคนติดต่อ
เฮ้ยไปจับเขาทำไม
ก็ใช่ไง
ตกลงจับไม่ได้ก็คือ
จับไม่ได้ก็คือแม่ซื้อ
ถูกต้อง สองละสองละสองละ อ่ะข้อต่อไปมาดีมาดีไปต่อแม่สื่อกับแม่ชักพูดสิ
แม่สื่อกับแม่ชัก
สถานการณ์ไหนน่าเป็นห่วงกว่ากัน
แม่สื่อกับแม่ชักแม่ชักก็น่าห่วงรีบส่งโรงพยาบาลเลย
ห่วงยังไงอะ
ก็ชักขนาดนั้นจะมายืนดูอยู่ทำไมอ่ะ
ถูกต้อง เป็นลูกต้องรักแม่ไม่ใช่แม่ชักเอ๊ะมาดูกันแล้วรีบหาหาหมอเลยนะเก่งมากไปต่อเลย
ใช่ ครับผม
ผมหน้าม้าพูดสิ
ผมหน้าม้า
ใครตัดได้ระหว่างคนมีหน้ากับคนมีม้า
คนมีหน้ากับคนมีม้า ผมหน้าม้า
ใครตัดได้
ใครก็ตัดได้ทั้งนั้นแหละ ก็ผมหน้าม้าก็คือทรงผมหน้าม้า
คนมีหน้าก็ตัดได้
ก็ได้หมดใครก็ตัดได้
คนมีม้าก็ตัดได้
ใช่ครับ
คุณมีอะไร
ผม
มีอะไรเป็นตัวอย่างไง ถามว่าเป็นตัวอย่าง
มีมากกว่าม้าบอกครับ
คนมี คนมีก็ตัดได้
มันมีอยู่สองช้อยก็ถามแค่นี้คุณออกไปข้างนอกทำไม
อ่า ใครก็ตัดได้ครับ
หน้าก็มีหน้าทุกคนก็มีหน้า
ใช่
คนจะมีม้าเลี้ยงม้าไม่เลี้ยงม้าก็ตัดได้ถูกต้อง
ถูกต้อง
อย่าไปยกตัวอย่างสิ่งที่เป็นพืชแล้วเขากำลังจะไปทำเป็นยากำลังพัฒนากันอยู่
ครับผม ครับผม
นะสี่แล้วไปต่อเลยอ้าวฟังดีๆถ้าคนคนหนึ่งชื่อจริงชื่อเล่นส่วนชื่อเล่นชื่อจริงถ้าอยากเรียกคนนั้นด้วยชื่อเล่นจริงๆต้องเรียกเขาว่าอะไร
ชื่อเล่นจริง
ตัวสิ
ชื่อจริงชื่อเล่น
ตัวสิ
ถ้าคนนั้น
คนคนหนึ่ง
นะคนคนหนึ่ง
ถ้าคนคนหนึ่งชื่อจริงชื่อเล่นส่วนชื่อเล่นชื่อจริง
นะฮะ
ถ้าอยากเรียกคนนั้นด้วยชื่อเล่นจริงๆต้องเรียกเขาว่าอะไร
เรียกว่าชื่อจริง เพราะเขาชื่อเล่นจริงๆ
ฟังเหมือนไม่รู้เรื่องแต่ถูกต้อง พอแล้วพอแล้วเออ ไปต่อเลยนะ
ครับผม
ผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทร
อะไรมีปก
ผีเสื้อสมุทร
ช้าๆช้าๆพูดเว้นๆหน่อยผีเสื้อ สมุทรอะไรมีปก
เสื้อครับ
คิดดีๆ
สมุดก็มีปก ผีเสื้อสมุทรอะไรมีปก ก็คือเสื้อกับสมุดมีปก
ถูกต้อง ไปหกแล้ว อ้าว มีตัวเลือกมีตัวเลือกซักปั่นตากอบรีดห้าคำนะหมดเวลา อะไรเนี่ย อะไรกัน อะไรกัน เหมือนพูดไม่จริงไงแต่พูดจริงแต่ก็ทำจริงด้วยเหมือนพูดไม่จริงอ่ะสุดยอดเลยไม่ผิดเลยหกข้อติดลงมา นี่ตั้งใจว่าจะไปทำเยอะแยะอย่างนี้จริงเหรอ
ครับผมกะจะไปทำจริงๆจะเอาสักแปดนะ
แล้วทำไมไม่ทำอ่ะ
แหมจริงๆเลยอันนี้มันจิ๊บจิ๊บอ่ะ
เออไม่รู้จะเถียงยังไงเลยอ่ะเหมือนก็จะพูดเล่นแต่เอาจริงเลยอ่ะ
ก็เวลาสอนอะไรไม่ค่อยฟังอ่ะหยุดบ้างไอ้เรื่องท่องเรื่องเที่ยวเนี่ย
เออ
เตือนตลอดเลย
เอออดทนอดทนอดทนโอเคหกนะ
ครับผม
คู่แข่งมานะ
อ่ะฮะ
ผู้หญิงนะ ส่งตัวเข้ามา
สบายสบาย
เราชนะเป็นแชมป์เลย สามศูนย์ แต่ถ้าแพ้จะเป็นแพ้คนเดียวในทีม กดดันไหมหวั่นไหวอะไรไหม
ก็หวั่นนะคะยืนข้างพี่โรเบิร์ตก็หวั่นอยู่
อืม
หวั่นหวั่น
รูปร่าง
หน้าตาเนี่ย
พูดขนาดนี้ไม่ต้องไหว้กูแล้ว
คือเราตามผลงานเขาไง เวลาเขาเล่นออกรายการหรืออะไรเงี้ยพี่เขาจะหัวเร็วมากเป็นคนแบบว่าตอดมุกอะไรได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อให้เยอะๆเพื่อจะดึงเวลาใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ใช่กลัวเริ่มกลัว
คิดว่าได้เท่าไหร่
เอาจริงใช่ป่ะห้า
กลัวไหม
กลัว
หกกลัวไหม
หกกลัว
กลัวได้อีก
อุ้ยสองหนูก็กลัวแล้วนะ
อืม กลัวไปเรื่อยๆกลัวไหม
เจ็ด แปด ยี่สิบแล้วพี่ได้ยี่สิบ
แน่ไม่มีใครเขาขึ้นไปสุดแล้วลงมาขึ้นใหม่หรอก
ตกลงฟังนะ
หก
อุ้ยหก
อืมอย่ากลัวนะไม่เอาอย่า
ไม่รู้ใครได้ใครเนี่ย
จัง <laughs> จังหวะนี้เลยใช่ไหม
ใช่
เตรียมตัวเล่นรอบต่อไปดูไว้เลยใครจะเล่น
เฮ้ยมันต้องมั่นใจสิ
มันเป็นมาตรฐานทีมเราทำได้อยู่แล้ว
นี่ก็ยังมั่นใจเลย โอเคนะหกเป็นตัวตั้งนะ
ค่ะ
ความหวังของทีมเป็นแชมป์ไม่ได้ เอ เอฟ Next Gen
ควรจะพูดอะไรให้แบบว่ารู้สึกแบบฮึกเหิมหน่อยดิช่วยหน่อย
ได้ ผมผมอวยพรให้แล้วกันครับ
จ้ะ
โชคดีมีชัยครับโชคชัยมีวัว
เฮ้ยลงลงลงมาลงมา ลงมา
กลับไปซะไปอูไป
ครับอย่าดูเยอะนะครับคุณโรเบิร์ต
ทำไมอ่ะ
อ๋อยังต้องขึ้นอีกเหรอ
เออนั่นน่ะสิ
ไม่เป็นไรค่ะชินแล้ว
บอกเขาสิว่าเราโชคชัย
โชคชัยมีวัว
พูดทำไม
เออนั่นน่ะสิ ทำไมมันดูแบบเงียบๆเนาะวังเวงวังเวง
โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับ
เออโชคชัยมีวัวอะจะไปเอาวัวที่โชคชัยไหมล่ะ
โอ้ยโอ้โห
เห็นไหม
เฮ้ยทำไมเขานี่
เคยได้สัมผัสอารมณ์แรงๆแบบนี้บ้างไหมล่ะจอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยู่ที่เดียวได้ไง
เออคนละมาตรฐานเลย
ตกใจหน้า
ก็ใช่ไงคะ
รูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้ต่างกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูไอเคยปะล่ะเคยโดนอะไรแรงๆแบบนี้บ้างไหมอ่ะ
ไม่เคยเลยค่ะ
เมื่อกี้
สมน้ำหน้า
เมื่อกี้ลูกตกใจใช่ป่ะหน้าลูกล้มมาเลย
มารายการนี้มันต้องแบบพุ่ง ลงอย่างงี้มันไม่ใช่แบบค่อยๆค่อยๆอย่างงี้ไง
โอ้นี่เล่นไม่เป็น
นี่มาทีไรก็โดนพุ่งลงทุกทีชอบมาก ไปหมดแล้วสมองสมองเนี่ย
แม่ลู่ลมทุกครั้งที่มาจนหน้าเป็นแบบนี้เนี่ยยังไม่ชินอีกเลยครับคุณรุ้งนี่ที่ยังตกใจอยู่แบบนี้แล้วเธอจะสามารถเรียกสติกลับมาตอบคำถามเพื่อล้มแชมป์ได้หรือไม่ช่วงหน้ารู้กัน